ก็ มากันเรียกว่าล้นสนามแล้วครับ
ก็คงต้องจัดสรรกันตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ คือบัตรนี้เขาขายมาตามโควต้าอยู่แล้วแหละครับ คงต้องหาที่อยู่ให้กับพวกเขานะครับเป็นแฟนอุลตร้าเมืองทอง
ทั้งสองทีมกำลังจะเดินลงสู่สนามนะครับ เป็นการส่งท้ายเลขแรกนะครับ แล้วก็จะทำการ เปิดเลขที่2นี่ในวันพุธที่28นี้เลยนะครับ วันพุธที่25นี้นะครับขอไปครับก็จะเรียกว่าพักกันแค่3วันเท่านั้นเองนะครับ
ผู้ตัดสินนะครับวันนี้ประพจน์ ดิษสมศรีนะครับรับหน้าที่เป็นผู้ตัดสินที่1นะครับ บิลลาปรีดาผู้ตัดสินที่2นะครับ
เนี่ยครับบรรยากาศภายในสนามไม่ค่อยจะเห็นภาพอย่างนี้นะครับกับสนามเล็กๆแห่งนี้นะครับของจังหวัด Samutsongkhram ก็ถือว่าเป็นจังหวัดเล็กๆนะครับแล้วก็ สนามเองก็มีความจุน้อยด้วยนะครับ เกมเปิดฉากขึ้นครับทางด้านเมืองทองครับได้ลำเลียงบอลขึ้นมา ธีรศิลป์ครับคืนหลัง ดีกวางชอนดานโย ไปตั้งเกมกันที่พันธพงศ์ครับ ก็ถือว่าคู่เซนเตอร์นะครับทั้งลีกวางชอนแล้วก็พันธพงศ์นี่ถือว่าเล่นได้แข็งแกร่งนะครับในฤดูกาลนี้ มาริโอครับปล่อยมาทางด้านมงคล เปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษจังหวะนี้แม่ธีรศิลป์แม่ตวัดยิงด้วยเท้าขวาไปติดครับได้เตะมุมครับ
โดนลักไก่นะครับเผลอตั้งแต่จังหวะเขี่ยบอลแล้วครับ เขี่ยจังหวะแรกไม่รู้ไปเขี่ยท่าไหนเลยครับเป็นเมืองทองรุกขึ้นมาแล้วก็เนี่ยครับเกือบจะโดนธีรศิลป์นะครับแม่แต่ว่า
ผู้ตัดสิน
ก็ให้เป็นลูกตั้งเตะจากปากประตูนะครับ
ครับ โดยจังหวะแรกนี้ผู้ช่วยนี่ชี้ไปที่มุมธงนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินครับประพจน์ก็บอกว่า ให้เตะจากประตูนะครับ
ดูนะครับจังหวะหลุดมาแล้วจะดีด้วยขวาอยู่แล้วเลยครับพุทธศาสตร์เนี่ยออกมาก็ใกล้ที่สุดแต่ว่าก็ไม่กล้าเข้าไปนะครับกลัวจะฟาวเหมือนกัน
อาทิตย์ดาวสว่างพยายามจะเล่นเร็วจังหวะนี้ครับโดนตัดไม่ได้ใจวุฒิพัฒนะเตะสาดโด่งออกมาไม่มีใครนะครับแม้แต่พันธุพงศ์เกือบจะจับบอลยาวครับดีว่ายังเตะสกัดออกมาได้มงต่อขึ้นไปจังหวะนี้ อภิวัตมงสกัดออกมา ชัยวุฒิครับลูกนี้อ้าวโอ้โห แม่ธีรศิลป์ครับเกือบจะได้ลูกส้มหล่น ไปจับบอลยาวครับเลยชวดยิงประตูเลยครับ
โอ้โหเกือบไปแล้วนะครับ เกือบจะเป็นคนแอสซิสต์ให้กับคู่แข่งนะครับจังหวะนี้ สื่อสารกันไม่เข้าใจนะครับ แล้วธีรศิลป์เนี่ยวิ่งไปเนี่ยไม่ล้ำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าแม่บอลไปโดนหัวเข่า
ดัสกร ก็โดนเข้าถึงเร็วนะครับก็ทำให้เล่นลำบากเหมือนกันนะครับทางด้าน SG แล้วมงคลนำนวลล้มลงไปครั้งหนึ่งครับได้ฟาวล์ โอ้โหเป็นใบเหลืองเลยครับ ผู้นาถพยายามจะอธิบายว่าแบบเพิ่งครั้งแรกนะครับ ดัสกรแม่ลูกนี้มงเช็ดโอ้โหเป็นประตูครับ ดานโยเซก้าครับมงเช็ดแบตกลับหลังนะครับแล้วแหมบอลนั้นเข้าเหลี่ยมครับตกพื้นแล้วก็เบียดเสาเข้าไปครับนำไปแล้วครับ SG เมืองทอง1-0ครับ
ประตูที่ 4 ในฤดูกาลนี้ของดาโยเซียก้านะครับ โอ้แล้วถูกโฉลกครับ ปีที่แล้วเนี่ยยิงทั้งไปทั้งกลับนะครับดาโยเซียก้า ปีแล้วก็ยิงจุดโทษไป1ลูกนะครับในเกมเลกแรกแล้วก็เลกที่2เนี่ยก็ยิงประตูแรกนะครับให้ทีมขึ้นนำแล้วเกมนี้ ยิงขึ้นนำให้ทีมอีกแล้วครับ
พยายามอุดมาประมาณ10 นาทีนะครับนี่ครับ โดนนิดเดียวนะครับแล้วบอลตกพื้นแล้วพอดีเลยครับ พุ่งไม่ทันครับ
คือบอลเนี่ยปั่นมาก่อนด้วยนะครับแล้วปั่นไซด์โค้งแล้วพอสกิดปั๊บเนี่ยมันก็ยังโดนดีอยู่ครับจังหวะทัชที่ดีมาก
นะครับอภิวัตรเปิดบอลยาวกลับอีกครั้งหนึ่ง ดีครับจังหวะนี้เปิดไม่ดีครับแล้วโอ้โหเซฟไว้ได้ครับกวิน ทางด้าน โอ้โหเอกชัยครับ แม่ยิงเน้นๆครับแต่ว่ากวินเนี่ยนะครับเซฟไว้ได้ครับ
ลื่นนะครับไม่ตั้งใจนะครับรีวังชอน โอ้เราซัดลูกนี้ จริงๆก็เข้าข้อแล้วแต่ว่ากวินเนี่ยยืนตำแหน่งดีครับ โอ้โหแฟนๆเยอะมากนะครับของเมืองทองในวันนี้ที่ตามมากัน ยอก้าครับสลาวิซ่าโยคาโนวิชนะครับ
ธนาศรีพันดอนลูกนี้เอ้า แม่ดานโยครับเกือบจะเป็นประตู เข้าประตูตัวเองแล้วครับดานโยแหม่มงเกือบผิดพลาดครับแล้วชัยวุฒิยิงจากนอกเขต เบาเกินไปครับ
ดูอีกครั้งครับจังหวะ โอ้โหลูกเตะมุม กลายเป็นวิ่งหลอกเข้ามาดีแล้วดันโยเนี่ยยืนอยู่แล้วตกใจนะครับ เห็นแล้วก็พยายามจะมงเคลียร์ตาม สัญชาตญาณนะครับ ดีนะครับไปโดนคาแล้วก็ยังไม่เข้าเลยครับ
จะจ่ายตามช่องก็ผิดพลาดแล้วครับ เอ้า ลีกวางชอนไปผิดจังหวะนี้ครับแล้วคริสเตียนนาเด้จังหวะนี้ ข้ามคานครับไม่ได้ประตูครับโอ้เจ้าตัวนั้นเสียดายนะครับ
โอ้โหเหน่งที่สุดแล้วครับ ผิดพลาดนะครับรีวังชอนเกือบจะทำใจเหมือนกันดูอีกครั้งนะครับ จ่ายทะลุให้ครับนภัสแล้วซัดลูกนี้โอ้โห ก็ถือว่าวางเท้ายิงดีแล้วครับแต่ว่าอาจจะโดนใต้ลูกมากเกินไป รอดพ้นจากการเสียประตูนะครับ
ก็หมดเวลาครึ่งแรกครับทางด้าน SG เมืองทองครับนำทางด้านเจ้าบ้านอย่างปลาทูคะนองเจนิฟูด Samutsongkhram อยู่1-0ครับ แล้ววันนี้แฟนบอล กิเลนผยองนี่เต็มอัศจรรย์เลยนะครับ คืออาจารย์ฝั่งทีมเยือนเนี่ยก็จุได้น้อยอยู่แล้วนะครับตามปกตินะครับวันนี้มากันเยอะนะครับก็เลยต้องล้นลงมาถึงขอบสนามครับ
ครับ คืออัตราถ้าเกิดว่า 10,000 ที่นั่งเนี่ยตกแล้วจะได้ 1,500 ที่นั่งนะครับทีมเยือนแต่นี้จุไม่ถึงนะครับ คือมาในเต็มที่เต็มพิกัดเลยครับก็ต้องยืนดูกันเลยครับ
มาถึงก็เปิดบอลยาวเข้ากดดันทันทีครับแต่ว่ายังรองกันไม่ได้ครับพนาครับ พยายามจะขนานเส้นออกมาบอลยังไม่ออกนะครับเดชาจะเล่น โดนเตะสกัดจากด้านหลัง ได้ฟาวล์ครับ จักรพันธ์ยังมงคืนมาได้นะครับมงคล แหมโดนตัดไปได้ครับแล้วจะให้กับนาเด้เอ้าไปสกัดบอลพลาดครับแล้วนาเด้ควบจังหวะนี้ยิง โอ้บอลข้ามคานครับ โอ้ ยิงกระดกหนีตัวของกวินได้แล้วนะครับแต่ว่าน้ำหนักครับโอ้แรงไปนิดนึงครับบอลข้ามคานครับไม่ได้ประตูครับเจนิฟูด Samutsongkhram
โอ้โหถ้าเต็ม10นี่ 9.99 ครับ เนี่ยดูเลยครับ คือชอบเข้าข้างทุกอย่างเลยกันแล้วก็พาบอลเข้าไปเนี่ยสปีดความเร็วก็มีนะครับแล้วยกลูกนี้เจ้าตัวก็มั่นใจเลยครับว่ามันต้องเสียบคานครับ โอ้โหสมบูรณ์แบบเลยครับออกจากเท้าแต่ว่าเนี่ยครับ บอลมันหมดแรงช้าไปหน่อยครับไปตกอยู่บนคานครับ
โอ้ดันโยไปช้าครับถูกสกัดอีกครั้งหนึ่งครับแล้วเอกชัยให้กับนภัสจังหวะนี้ มีดันโยสกัดอยู่แล้วเปิดไปหน้าประตูไปเสาสอง เข้ามาหน้าประตูแล้วโอ้โหดันโยครับสกัดไว้ได้ครับ ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นนะครับทางด้าน ผู้เล่นของเจนิฟูด Samutsongkhram นะครับ ภูวนาถครับพยายามจะเปิดกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง
ดูนะครับจังหวะ เปิดด้วยขวานะครับของนภัส แหมแล้วจะผ่านเข้ากลางเนี่ยก็จริงๆไม่มีใครเลยครับ แต่ก็เหมือนกดดันกันไปเองแล้วครับแนวรับของเมืองทอง ชาจะป้อแป้เหมือนกันนะครับ ในช่วงเข้าสู่ อีก 25 ทีสุดท้ายนะครับ
ได้แต่มงครับภูวนาถแสงสี ได้หมดจังหวะนี้เอ้าเป็นประตูครับโอ้แล้วก็เป็นณภัทร ธำรงศุภกรอีกครั้งนะครับลูกโหม่งเขาครับตีเสมอให้กับทีมเจนิฟูด Samutsongkhram แล้วครับ1-1ด้วยกันครับ
ประตูที่ 6 นะครับในลีกของเจ้าคิว ลูกเก่งเลยครับลูกกลางอากาศนะครับ เทคตัวได้สูงครับแล้วก็มาถูกที่ถูกเวลา เสมอจนได้นะครับ นาทีที่ 66 ดูนะครับ โอ้โหไม่มีใครประกบเลยครับจังหวะค่อยๆวิ่งเข้ามานะครับแล้วเปิดจุดนัดพบพอดี ดาโยเซก้าเนี่ยผิดตำแหน่งไปหน่อยนะครับ โชว์ฟอร์มแบบนี้มีโอกาสเลยครับเพราะว่าวินนี่วินฟรีดเชฟเฟอร์ก็เคยที่จะเรียกไปทดสอบฝีเท้าในทีมชาติมาแล้วนะครับ ในฤดูกาล 2010 เนี่ยเมืองทองก็เคยเสมอกับทางด้านของ Samutsongkhram ที่นี่นะครับ มาแล้วครับตัวสำรองหนึ่งตัวนะครับ
เปลี่ยน
ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
หมายเลข
บุตรชายของไพโรจน์พ่วงจันทร์ จะลงเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟแทนที่ของรีกวางชอนครับ
ครับก็ต้องมีการปรับนะครับแล้วก็วันนี้ลีกอนชอนนี้ได้กล่าวว่าไม่สบายด้วยนะครับ ก็เรียกว่าสภาพนี่อาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ครับ อย่างกดดันด้วยการเปิดบอลโด่งนะครับ โยกเอาอาทิตย์ดาวสว่างครับไปยืนเป็นเซนเตอร์ตัวกลางนะครับแล้วก็ทิติพันธ์นี่มาเล่นเป็นแบ็คขวานะครับ อยู่ลอฟสกี้ครับเปิดด้วยเท้าซ้าย แม่ธนาลูกนี้ยังไงครับโอ้โห คือตั้งใจจะมงให้กับพุทธศาสตร์นะครับแต่ว่าแหม่เหลี่ยมนี่ แม่จะเข้าประตูตัวเองเอาครับ
เรียกเสียงฮือฮาได้เหมือนกันนะครับช็อตนี้ มันไม่เข้าครับก็เลยไม่เป็นไรครับ นี่ครับ คือจะหม่งตั้งคืนให้นี่แหละครับ
แต่บอลเนี่ยติดไซนะครับเมื่อสักครู่นี้ เอาละครับได้ เตะมุมครับ SCG เมืองทอง ดัสกรทองเหลา เปิดมาจังหวะนี้ได้ขึ้นไปมงแล้วเป็นประตูครับโอ้โหธิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับลงมาสัมผัสบอลแล้วก็ เป็นประตูครับโอ้ขึ้นนำอีกครั้งครับ2-1ครับทางด้าน SCG เมืองทอง
โอ้สัมผัสแรกนะครับของการโดนบอลนะครับ ทำประตูจนได้นะครับ ลงเล่นเป็นเกมที่ 6 นะครับ ในศึกไทยลีกของเขาสำหรับธิติพันธ์พ่วงจันทร์แล้วก็ทำประตูแรกได้ครับ
ลงมาครับ เติมมาจากแบ็คขวานะครับแล้วก็สัมผัสบอลครั้งแรกครับเนี่ยครับขึ้นไปโขก โอ้โหแล้วทางด้านพื้นสานี่ออกมาผิดจังหวะแล้วนะครับ แล้วมงกดลงพื้นครับ เสียบเบียดเสาเข้าไปครับ
มงดีด้วยนะครับ ลูกนี้
สโมสรเจนฟู Samutsongkhram จะมีการเปลี่ยนผู้เล่น
จะมีการเปลี่ยนตัวนะครับเจ้าบ้าน
ผู้เล่น 3ครับหมายเลข30เดชาสะอาดโฉมออก
เอาเดชาสะอาดโฉมนะครับออกแล้วก็
และนำผู้เล่นหมายเลข 21เสรีแก้วนามเข้าเล่นแทน
ลงมาแล้วครับ เสรีแก้วนามนะครับ
ยัง บุกดังด้านขวาอยู่ครับ คือหลังมาครับนาเด้ แล้วไปเองครับนภัสแล้วยิงจังหวะนี้โอ้ปัดไว้ได้ครับกวิน นี่ครับโอ้นภัสนี่ได้บอลนี่คล่องนะครับแล้วก็พยายามจะเล่นเร็วซัดเร็วครับโอ้ยังเซฟไม่ได้ครับกวิน
ดูนะครับเนี่ยครับไปจนได้แล้วก็หาจังหวะจบนะครับ จริงๆฟอร์มของเขาก็คงเส้นคงวาตั้งแต่เล่นอยู่กับทางด้านของการไฟฟ้านะครับตอนที่มาเล่นไทยลีก
พิชิตพงศ์ นะครับให้กับมาริโอครับไปพักบอลริมเส้นนะครับ คืนให้กับมงคล ให้กับธีรศิลป์ได้พลิก แล้ว จังหวะนี้พาบอลตะลุยไปเองแล้วธีรศิลป์ยิง โอ้ชนเสาออกไปครับ โอ้พามาถึง4คนครับไม่ได้ประตูครับธีรศิลป์แดงดา
โอ้โห มหัศจรรย์ครับจังหวะนี้ไม่ต้องทำอะไรมากครับ พรวดเดียวครับหายเลยครับ4คนดูนะครับค่อยๆจี้มาแล้วไปยืนตรงกลางแหวกไปตามช่องครับ โอ้โหยิงลูกนี้ ดูครับจากมุมหลังประตู
เหมือนกับไม่มีใครกล้าสกัดนะครับไม่กล้าทำฟาวล์ครับแม่เลย เข้ามานี่แม่ยิงเหลี่ยมนอกนะครับ ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาครับ
หมดเวลาการแข่งขันครับ
SCG เมืองทองครับ บุกมาเอาช็นะเจนิฟู Samutsongkhram ได้อย่างสนุกครับในเกมนี้ครับ
ก เจนฟู Samutsongkhram ครับก็แพ้ไปนะครับด้วยสกอร์สูสีครับ
2-1ด้วยกันครับ
นี่ครับคนทำประตูชัยนะครับ
1-2 วันนี้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นนะครับ
ฐิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับ
นะฮะ
3 ประตูที่เกิดขึ้นนั้นลูกแรกนะครับไดโยเซกาลูกมงนะครับ
ก็คือความมุ่งมั่นทุ่มเทครับขอภาวนาครับอย่า
แล้วก็
ขอภาวนาครับด้านนอกครับ
ต่อด้วยการตีเสมอของณภัทร ธรสุปกรณ์ครับ
รบกวนนิดนึงครับแฟนบอล อย่าเพิ่งเข้ามาครับตรงนั้นครับ นะฮะ
โอกาสได้ใกล้ชิดแบบนี้ก็น้อยนะครับถ้าไปสนาม
ขอบพระคุณนะครับ
ที่ SCG Stadium เพราะว่ามันใหญ่มากแล้วก็ลงมายากนะครับ
ครับ แต่ก็สามารถเคลียร์ออกไปได้นะครับ
ครับรบกวนพี่น้องแฟนบอลนะครับ
เอาละครับ3คะแนนนะครับของ SCG เมืองทองก็
นะฮะ ขอบพระคุณมากเลยครับ
ทำให้พวกเขานั้น
นะครับ
จบด้วยการเป็นแชมป์อย่างเป็นทางการนะครับในเลกแรกไป
เกมจบก็ นะครับ
ก็จะ ทิ้งห่างนะครับทางด้านของชลบุรีเป็น5คะแนนนะครับสถานการณ์แบบนี้ก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับในเลกที่ 2 ขณะที่ทางด้านของ
ครับเดี๋ยวค่อยไปแสดงความดีใจ หลังจากที่
Samutsongkhram แพ้ในบ้านนะครับพวกเขาก็มี 14แต้มเท่าเดิมนะครับก็ยัง
เกมผ่านพ้นไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับให้เจ้าหน้าที่ได้เคลียร์สนาม
จมอยู่ในอันดับ
ขอบคุณนะครับพี่น้องแฟนบอลด้วยความร่วมมือนะครับ
3 ของท้ายตารางต่อไปนะครับ